สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่าเนาะ เบิ่งบรรยากาศ งัวเฮาก็เลาะกินเฟืองแห้งแถวท่งนานะพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่แฮงก็หญ้าก็บ่เกิดซ้ำ แมงขนูนก็ยังบ่ทันมีเลย จีนูนก็บ่ทันมีเนาะ ขนูนใหญ่ แต่ว่าขนูนน้อยก็สิมีอยู่ดอก แต่ว่ามื้อแลงสิไปเลาะเบิ่งข้างๆ เถียงนานี่แหละ สิมีบ่ นี่ก็ว่าสิไปงานบุญบ้านสาวเอื้อยก็ เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง เลยมาปิ้งปลากินบัดนี้ <laughs> ปิ้งปลา เฒ่าแม่น่ะกินแล้ว แล้วตำบักถั่ว ลาวกินตำบักถั่วเรียบร้อย ทางเฮาก็ยังบ่ทันได้เริ่มเลย ละพี่น้อง กำลังปิ้งปลาอยู่ตอนนี้ นี่แหละปลาขาว นี่พี่น้อง แจ่วที่ตำเอง ถ้าเบิ่งสิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใด เราเบิ่งนี่พี่น้อง ตำเองกับมือเลย ตำเองกับมือเลยนี่พี่น้อง จั่งใด จะแซ่บบ่พี่น้อง กับข้าวพร้อมตุ้ยโลด แซ่บแน่นอน ตำเองกับมือ นี่ เบิ่งเอาโลด อื้อหือ ตักใส่ถ้วยกับข้าวตุ้ย กับลวกผักกับหยังก็แซ่บแน่นอน โอ้ ปิ้งปลาก็ปิ้งไปปิ้งมาก็สิไหม้เด้อนี่ เฮ็ดแล้วสดๆ ใหม่ๆ นี่แหละ แล้วก็ตักใส่อันปุกไว้ ใส่ตู้ไว้กิน เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย ได้ปลาแดกมาแต่บ้าน บ้านแม่ย่าน้องหลีดพู้นแหละ เพิ่นเอาให้ เลยได้มาเฮ็ดกินเอง
ลมพัดวีวีอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าน้อย มื้อนี้อากาศดี เพิ่นนอนหลับสบายเลย โอ้ย ถ้าเพิ่นนอนตาสั่งก็ยังคอหักแม่มอยู่ <laughs> หลับแล้ว กินข้าวเก่งแน่บัดนี้ จั่งใดยังบ่อ้วนคือหมู่ ปิ้งปลาแจ่วปลาแดกบอง
แจ่วเจ้าของเฮ็ดเองบาดนี้
โอ้ น้องเนย น้องเนย นาชามาเด้อ กินข้าวเด้อ แม่ย่าตำบักถั่วให้กิน
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ ปลากดน้อยนี่แม่นหัวพ่อใหญ่อ้อยอันนั้นก็เอาตัวมันเป็นๆ นี่มาปล่อยลงหนองนะ โอ้
มันบ่กินปลาอื่นบ่
มันก็ใหญ่ไวพอ
อยากกินปลาแดกแจ่วบะบับบะบับ
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมากินข้าวปุ้นบ้านใหม่
ฮะ
มากินข้าวปุ้นบ้านใหม่ กินข้าวปลา
โน่นแหละ ไผแชทมาบอก
เป็นไง สิมาเอามื้อนี้ โอ้ย ยังอีกหลายมื้ออยู่ มา สิมาเอามื้ออื่นนะ สบายดีเด้อพี่น้อง สองสาวก็กินข้าวเรียบร้อย ได้สองเฒ่า ข้าวเฮารอบนี้คือนุ่มคักแท้เนาะ
คือขาวๆ มันก็แค่นี้
แจ่วคำแรกพี่น้องเอ้ย นัวๆ เนาะ เค็มจังหน่อย
มันจะปลาแดก โอเคอยู่ ส่ำนี้ ว่าซื้อก็หลายบาทเด้ ไปกินเองก็โอเคเลย ถ้าได้ปลาแดกตัวใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่ๆ เนื้อหลายๆ สับ บ่ต้องให้มันเป็นคักนะ เดี๋ยวเอามาคั่วนำหลัง เฮาคั่วเอาพี่น้องเอ้ย นี่มันสุกละ
กินแล้วผักกับแตงหน่อยครับ
ไม่เห็นรอบหน้าสิบดเอายกกระเทียมเอาตะไคร้ บดจังเอาไปขั่ว
ไปเลยปะ
มันจะหอมผักเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็ยังว่าโอเคนะพี่น้อง รสชาติก็โอเค ออกคล้ายๆที่ซื้อเข้ามาอยู่เลย ปลาแดกสูตรนี้เขาเจ้าเห็ดแบบว่า มันเข้มจนแบบว่ามันบ่อยากเปื่อยเลย
แม่ว่าดอกได้เป็นคนเห็น ปลาแดกแม่ยาน้องลีด ได้มากก็บ่ได้ซื้อๆดอกเนาะ ค่าปลาแดกก็50,000ให้เราพอได้ซื้อ ห้ำซื้อเกลือเนาะ
ปลูกมันอยู่ว่าจะหลีเนาะ
ไม่เหลือเศษเลยนะ
โอ้ย ปิดเฟซนี้เลยบ่
อืม พี่เฟซมีเฮาแล้ว บ่เห็นเด่นนั่นเท่าไหร่ แสบเนาะ เว้ากันก่อนเพื่อน เจ้าน่ะบ่สิเฮ็ดปลาแดกเอาแบบ บ่อยแล้ว คืออยากมานาน
สั่งกับเพื่อสิได้กิน มันเบิดเงินหลาย อันนี้บ่ได้เบิดอีหยังวัตถุดิบเขาก็มีเบิดล่ะ แต่กินเอง
กินไว้อีกแล้ว
มันกินไว้
ปลาบ้านใหม่ อือฮึ
อื่นมาเราสิมาเอา
บ่เมื่อ
หึ
บ่เมื่ออือฮึ เมื่อเองเนาะ
เราจะให้มานอนนะครับเนี่ย
บอกเลย
มานอนคืนสองคืนละ เวลามานอนนะ เออมันเป็นยังหรออยู่ได้ ป่าลงแล้วเปล่า
ป่าลง
อืม
ลงวันที่ 1แล้ว ป่ากลับลงไปสู่ห้าต่อ ก็ คันเขตชาวบ้านทางง่วนยังบ่ทันได้เป็นโรคค่ะ มันได้อยู่ แต่ว่าตลาดมันบ่ซื้อแล้วพี่น้องชิ้นงัวชิ้นหมู เขางดเลยนะ
เขาจะเศร้าขาแล้ว
จุพ่อว่ะเนาะ
อืม เขามันอึดหมู
หมูเต็มตลาดเลย ทั้งหมูทั้งงัวบ่มีเลยว่ะ งัวก็เห็นอยู่เนาะมันเขาก็บ่ซื้อ
เล่นกินซุปเท่านั้นแหละ มีผู้กินหรอก ถ่ายคือตาย
อันตรายเนาะ
อืม
จากสัตว์สู่คน อาหารเราก็จะได้ก้อยแม่งขนุนกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย พอดีจะใจบักถั่วเมื่อมันนะฮะ ไปเก็บไปให้ป้าเอื้อยมัน มันยังมองเมืองวะ
อืม ไปเบิ่งน้ำเรื่องว่าจะข่าว
เดินไปเลยนะ
ใช่ปะ
ไปซื้อมา
น้ำหน่อยรับอยู่แล้ว พากันไปจะข่าวไปตรงนั้น
ก็บ่ได้ไกลหรอกเลยมาฝากไว้นะบอกไป แม่นบ่ แม่นแล้วเนาะ ขึ้นครัวไปนะบอกไป นะ
น้ำเรื่อง
ปลานี่แซ่บดีจะพูดบอกก่อนว่าเอามาป้อนมาทำซะ ทุกคนพากันไปเลยเด้อง่วง
ง่วงง่วงง่วงมันกินน้ำมาเลยนะแล่นเล็กน้อยเร็ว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  เออซนกันแหละ
อันนั้นเป็นแม่นอยู่
ไม่เคยกิน
เจ้าก็บ่เห็นบ่ให้กับมาเนี่ย
นะครับมา สูตรดีสูตรใส่มะเขือมักเล่นเนาะมันได้ใส่น้ำมะขามเปียก
มาแม่ชู แจ่วปลาแดกแล้วชู
เอาบกล้ากินล็อกเลย
เนยอะ
อืม
เนย แจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บไหม เอามาลองบ่จำบ่จะคำ จิ้มเบิง ข้าวหอมปูปากน้ำสับอะ
น่าว่าตำอยู่เลยซิมให้ได้หน้าเอาบกล้า
ปลาขาวพยายามหน้าคือมันดีแท้เนาะ ยามบ่มันเนาะ
ยามไข่มัน ฝนตกมาแฮงๆ มันปลาซิวหลังถึงหัวหน่อยเถอะเว้ย
มันโตใหญ่ๆ แล้ว สงสัยสิได้ซื้ออัน
ซื้อมองใหม่อีกแล้ว
มองอัน มองลายปลาซิวนี่ ตามห้วยอะ เสียดายฝนปีนี้บ่แฮงจักเทื่อ ไปแฮงทางอื่น
มาบ่ฮอดเฮาครับ
แม่น เพราะปานนั้น จักหน่อยสิไปปลูกถั่วดินเด้อ ปลูกแถวข้างหน้าลูก ไปยายปะ ให้ไปซื้อปุ๋ยอันน่ะบ่ มื้อแลงอะ พอดีพามาหาไปเล่นนั่น หาสีเขียวเลย ไปซื้อปุ๋ยเลย เวลาหลับจะเป็นตาซัง ตาซังมาหามนะ เวลาตื่นน่ะบ่อยากเว้าเลย แม่นั่นจนบ่ทันลูก พี่น้องว่า แม่นได้พี่น้อง เพิ่นความว่องไวของเพิ่นนั่น
ปีนเป็นปีนนะ
แซ่บ มื้ออื่นนี่พอดีเลย มื้อนี้ลืมจ่งไว้ซะโตอันสิ
มันยังอยากสมๆ หน่อยหนึ่ง
แกวิตามินซีสูง หยัดบวกอาจจะค่ำ
ผู้ใดเคยกินได้พี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ เนาะ ตื่นเช้ามาแล้วหยัดโลด แล้วก็เบิดฤดูว่าเลยสิเบิดต้นแล้ว เพิ่งก็เบิดได้
เก็บใส่ตู้เย็นไว้ จะบ่เนียนใส่ก่อน หูดอีกบ่ จักว่า
หูดก็บ่ครับ
อื้อหือ แซ่บเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อ ขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชมเด้อ สบายดี